โอเคนเนาะ สบายดี มื้อนี้ก็สิมาสอนตัดคลิปเนาะ เนื่องจากมีน้องคนหนึ่งขอมาเนาะ โอเค อันดับแรกก็ให้อัดหน้าจอเนาะ ไปโหลดแอปมา หรือว่าเอาในตัวเคื่องก็ได้ ต่อมาก็ให้ไปเปี่ยนชุดมาเนาะ สิเลือกเป็นแม็กซิม เพราะว่าทุกคนคือสิมี ອຸ້ย อันดับแรกก็ ชุดแรกต้องแต่งตัวกากๆ โอเค เอาคาตานะออกก่อน โอ้ย แป๊บนึง โอเค หลังจากนั้นก็ใส่ท่าหนึ่งท่าเนาะ ท่าหยังก็ได้ ต่อจากนี้ก็รอมันเต้นท่าประจำตัว โอเค แต่แล้วเราไปเปี่ยนชุดที่โหดที่สุด ชุดแบบใดก็ได้ บ่โหดสุดก็ได้ ตามแต่มัก โอเค ประมาณนี้ <coughs> โอเค แล้วก็รอมันเต้น เพนกวินเป็นเหี้ย โอเค มาแล้ว แล้วก็ไปเข้าแอป โอเค ออกมาแล้ว แอปที่เราจะใช้ก็คือแอพจีนตัวนี้ บ่ฮู้ชื่อ เพราะมันเป็นภาษาจีน ດຽວຊິຖິ້ມລິງໄວ້ໃຫ້ ກົດເຂົ້າໄປ.
กดบวกเนาะ แล้วก็เลือกคลิปที่อัดมากี้นี่ โอเค แล้วให้เลื่อนมาแถบที่มันเป็น รูปสี่เหลี่ยมนี่ แล้วให้เลือกตัวนี้ ซูมเข้ามา โอเค เพิ่มเสียง เลือกคลิปที่เอามาจาก TikTok หรือบ่ใส่ก็ได้เนาะ โอเค เลือกไปคลิปนี้ ต่อมาให้คลิกที่เสียงที่เพิ่มเข้ามาแล้วกดรูปธง สิมาร์กว่างที่มันเป็นกระตุกเนาะ โอเค กดเปิด ฟังจังหวะ โอเค ตอนนี้ก็ตัดคลิปมันพอดีเนาะ เดี๋ยวตัดก่อนแป๊บนึง เดี๋ยว ใช่ปะ โอเค ตรงนี้ เฮ้ย ตัดแล้ว ตัดแล้วก็ลบข้างที่เราต้องการ คือข้างนี้ โอเค แล้วก็ตัดไปตอนที่มันเต้นเลย จะได้บ่เสียเวลา โอเค โอเค หว่างนี้ โอเค หว่างนี้เนาะ ที่มันจะเปลี่ยนชุด ต้องเอาท่านี้ บะ คือท่ายากแท้วะ โอเค เลื่อนไป ໜ້າຈະທ່ານີ້ລະ. โอเค เบิ่งเอา โอเค แล้วก็ตัดให้มันจบกับเพลงเลย คือหม้องนี้ ลบออก เฮ้ย ลืมอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะ คือเราต้องมาแคปเอานี้ก่อนเนาะ โอเค อันดับแรกแคปเอาผม แคปหน้าจอเนาะ ต่อมาแคปแว่น อุ้ย คือแบบนี้ ต่อมาแคปเสื้อ แคปไป แคปไป โอเค เข้าแอปต่อ โอเคเนาะ เมื่อตัดจัดสรรหยังแล้วแล้ว จะได้ไป สຽງດັງເກີນ. โอเค เดี๋ยวหาจังหวะที่มันขึ้นเสียงเนาะ ที่เรามาร์กไว้ โอเค จุดเหลืองๆ นี้ โอเค ต่อมาให้กดที่ เฮ้ย หม้องเนี้ย นี่เนาะ กดเข้าไป กดรูปบวก แล้วก็เลือกภาพที่เราแคปมา อันดับแรกมันเป็นหัวก่อนเนาะ โอเค เอามา แล้วเลื่อนแถบมาที่ບ່ອນนี้ คลิกเข้าไป กดບ່ອນนี้ แล้วก็ปรับซูมเอาแต่ผมที่เราใส่ โอเค โอเค แป๊บนึง ปรับให้มันพอดี ย่อขนาดใหญ่เกิน โอเค แล้วหาจังหวะที่สองที่เรามาร์กไว้ คือบ่อนนี้ กดเหมือนเดิมคือเก่า บวก ต่อมาเป็นแว่น แว่นกับผ้าปิดปาก เอ้ย <laughs> เลย ซูมเข้าไป ปรับขนาดให้พอดี โอเค ติ๊ก เฮ้ย เอ้ย เอียงว่ะ แป๊บนึง แป๊บนึง มันเอียง มันเอียง น่าจะได้ละ เฮ้ย เอียงว่ะ โอเค แล้วมาหาแถบที่เรามาร์กต่อไปเลย วางนี้ บวกเหมือนเดิม เอ้ย เลย กดบวก แล้วมาเลือกเอา เป็นเสื้อ โอเค เอ้ย เหมือนว่าเสื้อจะใหญ่วะ โอเคนะ แถบต่อมา ตัวหนึ่ง โอเค มาร์กไว้เป็นจุดๆอยู่เนาะ เหมือนเดิม กดจุดไว้ ต่อมาเป็นช่วงหรือว่ากางเกง นี่ ซูม เฮ้ย โอเค เฮ้ย สุดท้ายเกิบหรือว่ารองเท้า นั่น เกิบหรือรองเท้าวะ เป็นหยังปรับขนาดนะ เฮ้ย โอเค จุดหมายสุดท้าย กดบวก เกิบหรือรองเท้า คลิปค่อนข้างจะยาว เพราะว่าละเอียด โอเค ต่อมา มาเบิ่งแถบนี้เนาะ ให้จบ ตรงนี้แถบที่ก่อนจะเปลี่ยนชุด โอเค ตัดแล้วลบออก ตัด ลบออกข้างที่มันเลย โอเค วันนี้มันตั้งค่าเวลาภาพเข้าเนาะ มาวันนี้มันสิบ่สวยนะจ๊ะ แป๊บนึง เอาไว้ แถบบ่ถึง ลากไป โอเค